มันมีคงหลายแบบมั้ง
ภาษาลีกธาตุกับพระธาตุ คนละอย่างกัน
ได้มาร่วมกันซื้อมาร่วมกันสร้างร่วมกันถวายที่ดินพื้นนี้แต่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับที่โต๊ะประชาสัมพันธ์โยภานันสวยงามมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอันนี้คืออานิสงส์ของการทำบุญถวายผ้าห่มองค์พระธาตุ
ตามที่มีการสมบูรณ์จิตใจและครอบครัวจากแม่ยางเพชรบุรีนะครับ ร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาท และขออนุโมทนาสาธุนะครับ